ในสังคมที่เต็มไปด้วยการนับถือที่ได้รับอิทธิพลจากหลากหลายวัฒนธรรม ตลอดจนถึงการนับถือวัตถุต่างๆ ทั้งที่มีและไม่มีชีวิต หากมันสามารถทำให้พรที่ขอเป็นจริงได้ สิ่งนั้นจะถูกเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวิดีโอนี้จะพาคุณไปพบกับความงามในวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สถานที่ที่เต็มไปด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แต่ยังคงไว้ซึ่งความเชื่อ ผ่านสารคดี ศรัทธาในรั้วพระจอม มจธ.ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 ในชื่อวิทยาลัยเทคนิคธนบุรี ต่อมาได้รับการพระราชทานพระนามพระจอมเกล้า จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2541 จากพระนามของรัชกาลที่ 4 มจธ.จึงมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2528 ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหน้ามหาวิทยาลัย ที่ติดกับถนนประชาอุทิศ โดยในทุกวันสำคัญ เช่นวันครบรอบการก่อตั้ง ตลอดจนถึงก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยของทุกคณะ มักจะมีการกราบไหว้เพื่อรำลึกถึงพระจอม อีกทั้งยังเป็นการขอพรให้กิจกรรมทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี
เคยไหว้หรือว่าขอพรเกี่ยวกับศาลพระจอมทางหน้ามอบ้างไหมคะ
อ๋อเคยค่ะมีแบบขอพรเรื่องเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วสมหวังบ้างไหมคะ
สมหวังค่ะเพราะว่าตอนนั้นขอว่าให้ผ่านวิชานี้ขอให้ได้เกรดดีๆก็ออกมาดีจริงๆค่ะ
เคยครับก็ส่วนตัวก็ไหว้หน้าพระจอมตอนสมัยปีหนึ่งช่วงนั้นนะครับ
ขอถามได้ไหมคะว่าขอพรเกี่ยวกับอะไร
ถ้าเป็นตอนนั้นก็จะขอเกี่ยวกับเรื่องเรียนนะครับขอให้สอบได้ขอให้ได้คะแนนดีอะไรประมาณนี้
แล้วสมหวังบ้างไหมคะ
มีสมหวังบ้างครับมีผิดหวังบ้างเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
โดยปกติพี่สังเกตเห็นนักศึกษาบุคลากรหรือว่าคนในพื้นที่เข้ามาไหว้ศาลกันบ่อยไหมคะ
มี มาบ่อยก็น้องมาบ่อย บางคนก็มาบนไว้แล้วก็ได้แล้วก็ มาแก้บนอย่างเงี้ยก็น้องได้
ตัวพี่เองเคยไปไหว้หรือว่าขอพรที่ศาลบ้างไหมคะ
เคยก็น้องเคยพอลูกสาวไหว้ลูกสาว ลูกสาวก็ติดพยาบาลอ่ะจะจบแล้ว เหลืออีก2 เดือนอ่ะ <laughs> ปีใหม่นี่ก็จบละ
การไหว้บูชาหรือขอพรพระจอม มักไหว้ด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง ธูปจำนวน 9 ดอก เทียน และผลไม้ที่มีความหมายมงคล โดยมักนิยมไหว้ก่อนเที่ยงคืน ด้วยเหตุผลบางประการ
เคยได้ยินเรื่องเล่าหรือว่าเจออะไรแปลกๆบ้างไหมคะ
เคยมีเพื่อนเล่าให้ฟังค่ะว่าเคยมีคนเนี่ยไปบนกับพระจอมค่ะว่า ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยจะเอาดอกไม้มาให้กับมือเลยแล้วทีเนี้ยพอก็เขาก็สำเร็จจริงๆค่ะเขาก็เลยเอาดอกไม้มาถวายแต่ทีนี้ก็มีคนไปเข้าฝันเขาแล้วก็บอกว่าแล้วไหนมือล่ะ
จากความศรัทธา รูปปั้นพระจอมจึงเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนถึงบุคลากรทุกคนในมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญ นับถือและนึกถึงเป็นสิ่งแรก
แล้วมีมุมมองยังไงบ้างกับการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอคะ
ก็สำหรับผมแล้วก็ 50-50 อะครับ เชื่อ 50%แล้วก็ผมก็ส่วนตัวก็อยู่กับตัวเองด้วยอีก 50%ครับ
ก็มองว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นกับเราอยู่ดี
แล้วแต่ความเชื่ออะไรนี่นะความเชื่อทุกคนที่เป็นจิตเหนือใจเราเนี่ย เราเป็นพ่อเราก็อยากให้ลูกติดลูกได้อย่างนี้นะสมมรได้
นอกเหนือจากรูปปั้นพระจอม มหาวิทยาลัยของเราก็ยังมีศาลอื่น ๆ ที่เหล่าบุคลากร ให้ความศรัทธาและนับถือ แม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องราวสำคัญในชีวิต แต่การได้เคารพบูชา บนบาน เพื่อขอในสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถให้ได้ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดความสบายใจ ต่อผู้ที่ต้องการพึ่งพาทางจิตใจได้จริง ๆ
แล้วคิดว่าในอนาคตยังไหว้ขอพรอยู่ไหมคะ
ยังไหว้อยู่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกครั้งที่ไหว้เนี่ยเรารู้สึกเหมือนแบบมีสิ่งที่ทำให้เราแบบว่ามีสติมากขึ้นค่ะ
ขอครับ ส่วนใหญ่ก็ขอเป็นประจำอยู่แล้ว
ถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากนะครับแบบตอนเรียนจบอะไรอย่างนี้
แม้จะอยู่ท่ามกลางสังคมที่ทันสมัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีมากมายเท่าไหร่ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นับเป็นความงามที่คนรุ่นใหม่ยังคงให้การเคารพ ความศรัทธาจึงเป็นเหมือนตัวแทนของวัฒนธรรมที่ช่วยเชื่อมโยงและยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนไว้ให้มั่นคง ในโลกที่ทุกอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง
ขอหวยอะไรแบบนี้มีบ้างไหมคะ
ขอหวยเหรอส่วนมากก็จะมีบ้างได้ก็ประมาณตัวหรือสองตัวอาจจะถูกโชคบ้างผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ในมุมมองของพี่ศาลหรือว่าบริเวณใดในมหาวิทยาลัยที่พี่รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขลังที่สุดคะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเหรอน่าจะเป็นศาลตายายตรงหอพักเราที่โอเคเพราะว่าอาจจะมีโชคลาภบ่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสิ่งลี้ลับที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ